ทางหลวงหมายเลข 304 เป็นทางหลวงสายหลักที่เชื่อมต่อการเดินทางและการขนส่งสินค้าจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมายังภาคตะวันออก และเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สายสำคัญ เพื่อรองรับการส่งสินค้าจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สู่ท่าเรือแหลมฉบัง และพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออก Eastern Seaboard กรมทางหลวงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงคมนาคมที่สำคัญ บนพื้นฐานของการอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างยั่งยืนในช่วงปีงบประมาณ 2558 ถึง 2561 จัดทำโครงการก่อสร้างสายอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอปักธงชัย จังหวัดปราจีนบุรี โดยกรมทางหลวงได้ดำเนินโครงการก่อสร้างขยายทางหลวงหมายเลข 304 ให้เป็นถนนขนาด 4 ช่องจราจร ไปกลับควบคู่กับการก่อสร้างทางเชื่อมผืนป่า ซึ่งแบ่งการก่อสร้างออกเป็น 3 ตอน ระยะทางรวมประมาณ 19 กิโลเมตร ได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างสายอำเภอกบินทร์บุรี ปักธงชัย 2. โครงการก่อสร้างสายอำเภอกบินทร์บุรี วังน้ำเขียวตอน 3 ส่วนที่ 1 3. โครงการก่อสร้างสายอำเภอกบินทร์บุรี วังน้ำเขียวตอน 3 ส่วนที่ 2 ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2561 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ โครงการนี้จะช่วยทำให้ลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุ อำนวยความสะดวกปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงการรองรับปริมาณจราจรที่เพิ่มขึ้น และการขยายตัวในอนาคต และเชื่อมต่อผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติทับลาน อันเป็นการช่วยอนุรักษ์ และส่งเสริมระบบนิเวศ อันเป็นคุณค่าโดดเด่น เป็นสากลของผืนป่ามรดกโลก ดงพญาเย็นเขาใหญ่ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง สายด่วนกรมทางหลวง 1586